เหตุให้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ปรินิพพานในทิฏฐธรรม จอมเทพ รูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยรูปนั้น ยึดมั่นรูปนั้นย่อมมี จอมเทพ ภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน จอมเทพ เสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้น เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยเสียงนั้น ยึดมั่นเสียงนั้นย่อมมี จอมเทพ ภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน จอมเทพ กลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้น เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยกลิ่นนั้น ยึดมั่นกลิ่นนั้นย่อมมี จอมเทพ ภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน จอมเทพ รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งรสนั้น เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลิน พร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งรสนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยรสนั้น ยึดมั่นรสนั้นย่อมมี จอมเทพภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน จอมเทพโผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้น เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยโผฏฐัพพะนั้นยึดมั่นโผฏฐัพพะนั้นย่อมมี จอมเทพภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน จอมเทพ ธรรมทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโน อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้น เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยธรรมนั้นยึดมั่นธรรมนั้นย่อมมี จอมเทพภิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพพาน จอมเทพ นี้เป็นเหตุนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพพานในทิฏฐธรรม จอมเทพ รูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตาอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึง ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยรูปนั้นยึดมั่นรูปนั้นย่อมไม่มี จอมเทพภิกขุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน จอมเทพเสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้น เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยเสียงนั้นยึดมั่นเสียงนั้นย่อมไม่มี จอมเทพภิกขุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน จอมเทพกลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้น เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยกลิ่นนั้นยึดมั่นกลิ่นนั้นย่อมไม่มี จอมเทพภิกขุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน จอมเทพ รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้น อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งรสนั้น เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งรสนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยรสนั้นยึดมั่นรสนั้นย่อมไม่มี จอมเทพภิกขุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน จอมเทพโผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกายอันน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้น เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งโผฏฐัพพะนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยโผฏฐัพพะนั้นยึดมั่นโผฏฐัพพะนั้นย่อมไม่มี จอมเทพ ภิกขุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน จอมเทพธรรมทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโน อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้น เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมนั้นอยู่ วิญญาณอันอาศัยธรรมนั้นยึดมั่นธรรมนั้นย่อมไม่มี จอมเทพภิกขุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพาน จอมเทพ นี้เป็นเหตุ นี้เป็นปัจจัย ที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ปรินิพพานในทิฏฐธรรม